ปีนี้ พระสงฆ์ไม่เพียงพอก็เลย ทอดกฐินไม่ได้ ทอดกฐินไม่ได้ก็เลย พระป่า แทน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังเคเทนามหพลัง สังเคตงโคตมิติหิ สังเคเทเนอหิเจวะปุจิโตภเวสามิ บาลี แปลว่า ลูกโคตมี จริงๆก็โคตมีจะเป็นแม่แต่ว่า พระพุทธเจ้าก็ดูไปก็ ลูก เรียกว่าลูกโคตมี ถวายธรรมบุญสังฆทานต่างๆทำได้ ถวายธรรมบุญสังฆทานต่างๆนี้ เท่ากับ พระพุทธเจ้าถวายแมงกาง สังฆทานนี้เท่ากับพระพุทธเจ้าแมงกางว่าอย่างนั้นอหิเจวะปุจิโตภเวสามิ พระพุทธเจ้าบูชาแมงกาง ก็เลยวันนี้เองก็พระป่า ก็ถวาย คณะสงฆ์ คณะสงฆ์ถวาย เพราะอะไร วัด ต้องมี ยันใดยันหนู เกตใดเกตหนูต้องมี ถ้ามีก็ต้องใช้ เพื่อใช้วัด เราถวายไปแล้ว คณะสงฆ์ก็เหมาะสมอันไหน ดูไปอันนั้น และทำไปอันนั้น ก็เลยอย่ายกท่านไหน วันนี้ ถวายพระบาทแมงกาง ลอตเตอรี่ แมงกางลอตเตอรี่ เราก็ อาจจะถูกก็ได้มาแน่นอนอย่างนี้ก็อยู่ที่วาสนา อันนี้หลวงปู่ก็ว่ามาได้แต่ว่า ได้อยู่ มีโอกาส ก็เลยวันนี้ถวายไปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง วัดป่าธรรมแสงทอง เจ้าวัด อาจารย์ละสัตและ คณะสงฆ์จัดการเอง อาจารย์ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำคัญจัดการ รู้ว่าก็ช่วยทำ ก็เลย งานใดงานหนึ่ง ถ้ามีปัญหาขึ้นมา ก็ จัดสรรง่าย เพื่อจัดสรรง่าย ก็เลย อย่ายังทั้งหลาย เวลานี้ถวายนี้ ถวายสังฆทาน สังฆทานဆိုတာพระพุทธเจ้าเองก็ตั้งแต่ต้นแต่โลกุว่าไปแล้ว โคตมี ถวายต่อคณะสงฆ์ โท ถวายต่อคณะสงฆ์เนี่ยถวายของเรา ของพระพุทธเจ้าแม่กลางว่าอย่างนี้ ก็เลย วันนี้สังฆทานนี้สูงสุด ดีมาก ดีมากสูงสุดด้วย แล้วก็ อย่ายังท่านไหน เวลานี้ สมัยนี้ ทำบุญนี้ไม่ใช่ง่ายๆต้องจ้าพยายามอด จ้าพยายาม มีอะไรต่ออะไรเก็บไว้เก็บไว้เรียกว่าถวายอย่างนี้ ถวายศาสนานี้ ศาสนานี้ พระสงฆ์ท่านหลาย ฐานะกถาศีลกถาภาวนากถา ฐานะ ศีลภาวนา ปฏิบัติอยู่ ศาสนาวันท่านท่านหลาย ช้ำเย และ เต้าปฏิบัติทาง ทุกเต้าด้วย ก็เลย อย่าอยู่สถานท่านหลาย เก่งไม่เก่ง ใช่ไม่ใช่ ถวายต่อศาสนา ก็เลยน่าดีใจน่าอนุโมทนา น่าสาธุการ แต่ก็เลย อย่าอยู่ท่านหลาย เวลานี้ ถวายมานี่ สมัยพุทธกาลก็ ถวายมาแม่กา เวลานี้ก็สมัยหลังจากพระพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้วหลังจากนี้ 2560 กว่าปีแล้ว ก็เลยแม่งาม แต่เท่าเดียวกันไป สมัยพุทธกาลก็พระพุทธเจ้าเป็นประธาน เวลานี้ก็พระพุทธเจ้า ไม่เป็นประธานแต่ก็ แต่คณะสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นประธาน ประธานแล้วก็สร้าง กุศล เนี่ยท่านไหน สร้างกุศลนี่ สมคำมา สมคำมาจะเพราะอะไร ปุพเพจากตะปุญญาตา ชาติที่แล้วสร้างกุศลมา มีก็ชาตินี้มาเป็นมนุษย์ มาเป็นสมณบรรพชิต ชาติที่แล้วสร้างกุศลไม่มีก็ชาตินี้ก็เป็นไม่ได้ ก็เลย ชาตินี้สร้างไปก็ชาติหน้าก็ ต้องเป็น กุศลนี้อานิสงส์ขึ้นมาได้แน่นอน ก็เลยอย่ายังท่านหลาย ศาสนาพุทธปี ศาสนา บ่ศาสนาดอ จี ใหญ่ขึ้น ศาสนาเราโตเตขึ้น อย่าง อย่ายมตาท่านไหนวันนี้ พระป่าสามัคคี ทางไว้ ก็เลย อาตมาเองก็ นะเขาเงินนุโมตาดุนุโมทนาขอโสเลีย ที่ ทุกท่าน ความสุขกายความสุขใจ มีโชคมีลาภมีอำนาจ ไม่มีอันตรายไม่มีอุบัติเหตุไม่มีศัตรู ไม่มีปัญหาไม่มีข้อไม่มีไข้ไม่มีเจ็บไม่มีป่วย ประเภทสิ่งที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างให้หาย ประเภทสิ่งที่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาและ ท่านทั้งหลายทุกๆวันท่านอยู่คิดอยู่ ปรารถนาอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยดีโถ
สาธุสาธุสาธุ หลวงปู่จะอนุโมทนาพิธี จากทุกท่านนะฮะ เตรียมรับพรจากองค์หลวงปู่ก่อนนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตเทนะเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตงหังขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโตปนาทโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัส တုမာတေဘဝန္တွန္တရာယောသုခိတိကယုဂောဘဝအဘိဝါဒနာစီရိသနေကြံဝုထာပจายိနောယတ္တာရောဓမ္မဝတ္တန္တိအာယုဝနောဒုက္ခံပလံဣဒံမေပုညအာသခယံဝဟံဟောတုဣဒံမေပုညနိဗ္ဗာနသပတ္တိယောဟောတုမမပုညဘာဂသဗ္ဗသတ္တနာပါတေမမမပုညဘာဂသဗ္ဗေသတ္တာသမံပတိလဘန္တု
สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพ นุภาเวนัสสัพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง
ธัมมรัตนัง
สังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสี
ติสา
สัทธมขันธานุภาเวนะปิตกาตยา
นุภาเว
นะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคา
สาเพเต
พยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปัต
ตวา
สาเพเตทุนนิมิตาสาเพเตอวมังคลา
วินาสันตุ
อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
ตโก
ภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏ
ตโก
โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวรา
โลกาสาตุจุปาตวา
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิท
ติธนา
ลาภังโสธีภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโบคัง
พุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุ
อาชีวสิทธิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
ปเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
ครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเวนะ
สทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธี ภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกราบพระไตร พร้อมกับ หลวงปู่ 54
เสื้อมีซองอยู่ ในเสื้อมีซองอยู่
ไม่ไหวใช่ไหม พี่เจี๊ยบนั่งพื้นไหวไหม ค่ะ ใครที่จะถวายผ้าไตรเชิญเบาะแถวด้านสองแถวหน้าเลยนะคะ
ครับใครที่จะถวายผ้าไตร
นี่ไงหลวงปู่ ครับ ไอ้พลเขาจุดไม่ใช่โยมจุด
อ๋อ ต้องกดค้าง
ไฟแช็กมี
เข้าใจละจุด
ไฟแช็กก็ได้
ผมว่าเคย มันต้องกดค้างนะครับ
เจ้าภาพ
อยู่บ้านจุดประจำมันหนาวช่วงนี้ ครับ เอา นะครับ ติดไหม นะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปจะอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โยมตั้งใจสมาทานศีลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ครับเดี๋ยวอันดับต่อไป เราก็จะเข้าสู่ในพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคีพร้อมทั้งของบริวาร ในโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมเหมาะควร ก่อนที่เราจะกล่าวคำถวายถึงท่านพนมมือ ตั้งจิตระลึกถึงสักหนึ่งวินาที แล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวผมจะกล่าวนำขอเชิญทุกท่านกล่าวตาม อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
บังสุกุระจิวรานิ
บังสกุระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุระจีวรานิ
บังสกุระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บังสุกุลจีว ร
บังสุกุลจีวร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เดี๋ยวลำดับต่อไป เดี๋ยวเชิญอ่านกราบนิมนต์หลวงพ่อ พิจารณาผ้าบังสุกุล อันดับต่อไปเดี๋ยวจะมีการถวายโต๊ะใช่ไหมครับ เดี๋ยวเชิญพี่ตีใช่ไหมครับ ถวาย
ครับลำดับต่อไปขอเชิญ พวกเราทุกท่านในที่นี้ ตั้งใจกล่าวถวาย โต๊ะกันเก่านะครับที่มีขนาด หลายร้อยปีด้วยกันนะครับได้นำมาถวายกับ ทางวัดป่าธรรมแสงทองนะครับก็พวกเราได้ ร่วมใจกันน้อมถวายร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกล่าวนำนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันด้วยกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเต
ยัคเคภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังปิถัง
มะยังปิถัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
จาตุทิสัสสะ
จาตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานา
อาคตานา
คะตัสสะ
คะตัสสะ
วะลัญชนัตถายะ
วะลัญชนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาวาเส
อาวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
จาตุทิสัสสะ
จาตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคาตานา
อาคาตานา
คะตัสสะ
คะตัสสะ
วะลัญชะ
วะลัญชะ
นัตถายะ
นัตถายะ
ปิทัสสะ
ปิทัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อะนิสังโส
อานิสังโส
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยะชะนานัง
ปิยะชะนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายโต๊ะ
ขอมอบถวายโต๊ะ
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ในอาวาสนี้
ไว้ในอาวาสนี้
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มา
ทั้งที่มาแล้วและยัง
ขออานิสงส์แห่งการถวายโต๊ะ
ขออานิสงส์แห่งการถวายโต๊ะ
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้ว
ทั้งที่มาแล้ว
และยังมิได้มานี้
และยังมิได้มานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ